ครับสวัสดีมิตรรักแฟนมันเข้าเส้นทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่มันเข้าเส้น กับกินโชว์ ในคลิปนี้ สิ่งที่ผมจะมากินก็คือปลากระป๋อง หลายๆคนก็เคยเอาปลากระป๋องราดข้าว หลายๆคนก็เอาปลากระป๋องไปทำอย่างงู้นนี่สารพัดอย่าง แต่จะมีสักกี่คนที่เคยกินปลากระป๋องแบบ สดๆ ไม่ต้องราดอะไรเลย ไม่ต้องผ่านกรรมวิธีใดๆ คือซื้อมา เปิดกระป๋องแล้วกินเลย คุณเคยกินบ้างหรือยัง ถ้าคุณยังไม่เคยกินวันนี้ คลิปนี้ ผมจะมากินให้คุณดูกัน มาเริ่มกันเลยกับการ กินปลากระป๋องแบบสดๆ โอเค มา นี่คือปลากระป๋องตาสามแม่ครัว ทำไมต้องเลือกตาสามแม่ครัวล่ะครับ เพราะผมชอบและผมรับรองเลยว่ามันเป็นกระป๋องปลากระป๋องที่ อร่อยที่สุดแล้ว นะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ โอเค ความหอม อันดับหนึ่งจริงๆ อร่อย ชื่นใจจริงๆ ไม่มีช้อน ไม่เป็นไร อร่อยไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย อร่อยดี มา โอเค ก็หมดลงไปแล้วสำหรับปลากระป๋องแบบสดๆ รสชาติใช้ได้โอเคเลย อร่อย อร่อยมาก ลองกินกันดูนะ แบบสดๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอเพียงแค่นี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไป ดูซิว่าคลิปต่อไปผมจะกินอะไร ทุกคนสามารถที่จะแนะนำอาหารเมนูต่างๆ ให้ผมกินด้วยได้ด้วยนะครับ แต่เอาที่กินได้นะ แต่ที่กินไม่ได้เนี่ย อย่าแนะนำเลย เพราะไม่กินหรอก กูกลัว แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ กับมันเข้าเส้น